สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนนะครับ มาตามเก็บนะครับ เพลิงพายุนะครับ มันเป็นวัสดุเอาไว้ตีบวกหอกดรอปเนียนะครับ ของเราครับ ตั้งแต่ เจ็ด แปด เก้า นะครับ ที่แรกนะครับ เราจะพามาที่ตรงนี้นะครับ ประตูลึกลับที่ราบตะวันออกนะครับ ให้เรามาตอนกลางคืนนะครับ พอเรามาถึงที่นี่แล้วนะครับ ให้เรามองหากวางครับ
Another hungry wisp. Poor gazelle.
แล้วเราก็จุดไฟครับ
You scared it off. It's going back home to its spring.
จะมีด้วยกันอยู่สามตัวนะครับ
What's that?
ย้ำนะครับ ให้มากลางคืนนะ ครับ มากลางวันไม่เห็นนะครับ
You're welcome. He was nice.
แล้วเราก็จะเริ่ม เควสนักล่ายามราตรีครับผม
Anyway, we should look around, see if any other wisps have gotten loose.
สามตัว ตรงนี้หนึ่งตัวครับ จุดไฟครับ ถือเป็นการช่วยเหลือครับ กดปล่อย แล้วก็อีกตรง
Oh,
นี้อีกหนึ่งตัวนะครับ
it was scared and in pain.
Not anymore.
Look,
Aye.
another. So the plate keeps the wisps locked in their spring. Well, except for the ones that broke loose, I guess.
อ่า แล้วก็ผมบอกไว้นิดนึงครับ ก่อนจะสู้นะครับ ให้มาตาม เก็บไอ้พวกนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
You need any healing?
บริเวณรอบๆ
Okay, if you're sure.
เพราะว่ามันจะทำให้เราเสียจังหวะครับเวลาเรามาสู้ครับ
That's all the wisps contained. Should we check out that weird plate again?
น่าจะครบแล้วนะครับ โอเค แล้วก็เทคนิคอีกนิดๆหน่อยๆครับ
Great!
ให้เราไปสู้
The runes are all lit,
ใกล้ๆตรงต
the wisps are back in their springs, and the plate's keeping them imprisoned.
รงเสา นี้นะครับ เพราะว่าเวลามันล้ม ลงเนี่ยเวลาเราจะมาตีเสาอ่ะ
We did it!
มันจะได้ไม่ไกลครับ
Uh, about that.
เอามาแล้ว <laughs> โอเคครับ
They must survive!
พอจัดการเสร็จแล้วครับ
Well,
เราก็จะผ่านเควสนะครับ
that's the wisp taken care of. But I don't understand how they escaped and formed that
ด้วย นะครับแล้วเราก็จะได้ของด้วยนะครับ
thing.
Chains only hold for so long. Eventually, those who wear them will break free, one way or another.
You can say that again, brother.
มาแล้วครับ สำหรับชิ้นแรกนะครับ แล้วก็ชิ้นต่อมานะครับ ให้เราย้อนกลับมาตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะทำ quest นะครับ ก็คือการตามเก็บลินเวิร์มนะครับ อันนี้ผมทำวิดีโอไว้แล้วนะครับ ไปตามดูกันได้นะครับ มาตามเก็บเจ้าตัวนี้ให้ครบหกครับ เราก็จะได้อีกหนึ่งครับ
You've got him!
Master Kratos, what an excellent job you've made of it!
ตัวนี้มันจะเป็น ชิ้นส่วนนะครับ
I do not need your encouragement.
Oh, oh no. I've offended you. Oh no.
I think you hurt his feelings.
นี่ครับ เก็บให้ครบหกนะครับ เพื่อได้มาหนึ่งชิ้น พอเราเก็บครบนะครับ เราก็จะได้เพิ่มมาครับ อ่า เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปครับ ที่ต่อมานะครับ ผมจะพามาที่เหมือง Apple Core นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าใครไม่เคยมานะครับ ให้เรามาที่ประตูนี้นะครับ ขึ้นโป๊ะมาตรงนี้ แล้วก็เดินทางมาเรื่อยๆนะครับ จะมาถึงประตูนี้นะครับ ถ้ามาไม่ได้มาไม่ถูกจริงๆนะครับ ไปดูคลิปที่ผมล่าลินเวิร์มนะครับ ผมจะพามาตรงนี้นะครับ โอเค ผมขอตีต่างว่าทุกคนมาได้แล้วกันนะครับ ก็พอเรามาถึงตรงนี้เสร็จนะครับ ประตูมันจะยังปิดอยู่นะครับ ให้เราเปิดประตูแล้วก็เดินเข้ามาครับ เข้ากลับมาทางรูนี้นะครับ เราจะย้อนกลับไปตรง ที่ที่เราเคยมาตอนต้นเกมนะครับ ตรงนี้ก็มีหีบนอเนียนะครับ เก็บได้นะครับ แต่ผมเอาไว้ก่อนนะครับ โอเค จากนั้นเราก็จะเจอ บอสครับ
The gravestone. Another berserker to fight.
จัดการให้เรียบร้อยครับ แล้วเราก็จะได้เม็ดที่สามมาครับ ถ้าหากว่าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกด Like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ไกด์หน้าครับ สวัสดีครับ
Behind you! Incoming!
Nasty hit! You all right, brother?
Watch your step! Better move fast!
The nerve! Invoking Leira after what they did.
What's Leira?
It was a peaceful kingdom, full of artists and poets, but it fell to ruin long ago.
And these berserkers were responsible.
Them and their accursed King Hrolf. What little blood I have still boils at the thought.
Did you live there?
Let's just take this victory and move on, eh?
There is no need to shoulder this burden on your own.
Admittedly, you're shouldering the brunt of the work here. Let me worry about the emotional burden.